สวัสดีครับ FC ลาวพัฒนาครับ มาพบกันวันที่ 17 มิถุนายน 2567 นะครับ เมื่อวานก็ได้ลุ้นรัฐบาลไทยไปนะครับ เลข 31 นะครับโอ้เป็นไปได้นะครับ รัฐบาลไทยออกมาได้นะครับ 31 ก็มาดูลาวพัฒนากันต่อครับ ลาวพัฒนาวันที่ 14 มิถุนายนนะครับ ผลรางวัลออกวันที่ 3 4 5 0 5 9 นะครับ ของเราก็รอบนี้ ผิดหมดนะครับนะ ไม่เข้านะครับ ตัวรูดตัววิ่งก็ไม่เข้านะครับ ก็ถือว่าผิดพลาดไปครับผม มาลุยกันต่อครับ วันที่ 17 มิถุนายนนี้นะครับ เป็นวันจันทร์นะครับ ก็ ลองดูว่าสูตร จะไปได้ดีขนาดไหนนะครับ ครั้งที่ผ่านมานะครับ แอดไม่ได้ให้ดูสูตรนี้นะครับ เป็นสูตรเดิมนะครับ สูตรเก่านะครับ ก็ลังเลอยู่ระหว่างสูตรนี้กับสูตรใหม่ที่ลงไปนะครับ ซึ่งรอบนี้สูตรที่ผ่านมามาชนกันนะครับ แต่เผอิญว่าสูตรนี้มันหลุดนะครับ6 7 8 สูตรตัดตัวนี้นะครับ ก็มาเดินคู่นี้ก็ถือว่าพลาดไปครับ เนื่องจากสูตรมันเยอะนะครับ ก็ต้องตัดสินใจนะครับว่าจะใช้สูตรใดนะครับ สำหรับรถนี้นะครับ ได้ 890 นะครับ 901 234 แล้วก็ 901ก็เห็นว่ามันชนกันที่ 90 นะครับ เยอะมากนะครับ 9 กับ 0 ก็ถ้า 2 สูตรนี้ชนกันคือ 9 กับ 1 นะครับ ก็น่าจะมาชนกับตัวนี้นะครับ ถ้าสูตรนี้ไม่หลุดนะครับ 2 3 4 นะครับ ก็รอบนี้แอดก็จะจับคละกันไปนะครับ รอบนี้ไม่ได้ เอาสูตร 2 ตัวมาลงให้นะครับ เนื่องจากว่า เอกสารลืมเอกสารนะครับ มาดู เลขดับนะครับ เลขดับงวดที่ผ่านมานะครับ วันที่ 14 นะครับ ก็ ดับแต้มนะครับ ดับอยู่นะครับ แต้ม8กับแต้ม9นะครับ เลขดับ ให้ 2 ตัวนะครับ ดับที่ 6 อยู่นะครับ ชุดนี้ไม่อยู่นะครับ ก็พลาดไปนะครับ พลาดไปที่เลข 9 ด้วยนะครับ สำหรับรอบนี้นะครับ มาดู แอดใส่แผ่นเดียวมาเนื่องจากจะให้อยากให้เห็นสถิตินะครับว่า สถิติเลขดับ แต้มดับอะไรเงี้ยนะครับ ตัวไหนจะเดินดีช่องไหนเดินดีนะครับแอดก็เลย ใส่มาในกระดาษแผ่นเดียวกันเลยนะครับนะ ก็มาดูที่วันที่ 17 นะครับ แต้มดับ 2 ตัวนะครับ แต้มดับแต้ม 4 กับแต้ม 7 นะครับ แล้วก็ ดับขาดนะครับ คือดับทั้ง ทั้งบนทั้งล่างนะครับนะครับ ก็อันนี้คือเอามาสลับฟันปลากันนะครับก็จะได้เป็นเลขเด่นตัวนี้นะครับก็ลองดูนะครับนะ ก็มาเลขเด่นตัวนี้นะครับก็ได้ ถ้าชนก็คือชนสีนะครับ ก็ลองดูนะครับถ้าฝั่งนี้ ก็คือประ6กับ7นะครับก็ลองดูว่าสูตรมันจะเดินไหมครับ เดี๋ยววันนี้จะนำเสนอ สูตรแต้มดับเนี่ยนะครับนะเผื่อ หลายท่านอาจจะนำไปต่อยอดนะครับ จริงๆคือมาจากสูตรร้อยมาลัยนะครับสูตรนี้นะครับ3 4 5 0 5 9นะครับเรานำตรงกลางนี่นะครับนะระหว่าง หลักหมื่น มาถึงหลักสิบเนี่ยนะครับนะ4ตัวนี้นะครับมาร้อยมาลัยกันนะครับร้อยลงมานะครับนะ5บวก5ก็ได้5 5 5บวก0ก็ได้5 0บวก5ก็ได้5นะครับ4บวก5ก็ได้9นะครับ ก็มาร้อยลงมาต่อครับ5กับ5เป็น0 5กับ9เป็น4นะครับ4บวก4ก็เป็น0นะครับก็ได้เลข4เลข4นำมาเป็นแต้มดับนะครับ4 0เนี่ยเอามาเป็นแต้มเด่นนะครับ5ตัวสุดท้ายเอามาเป็นเลขดับนะครับ ก็ลอง กลับไปย้อนทำดูนะครับเมื่อที่ผ่านมาว่า มันเข้ามันหลุดขนาดไหนซึ่ง ถ้าท่านไม่อยากทำก็นี่แหละครับทำให้ดูแล้วครับนะ เลขดับนะครับแต้มดับนะครับ นี่คือจากสูตรร้อยมาลัยนะครับสองสูตรนี้นะครับ สองสูตรนี้เท่านั้นนะครับร้อยมาลัยสองสูตร แล้วก็ฝั่งนี้เป็นเลขเด่น ก็คือเลข ตรงกลางนี้นะครับ คือตรงนี้นะครับ พอเลขเด่นก็ เดินไม่ค่อยดีนะครับฝั่งนี้ครับมีเข้ามีหลุดมีเข้ามีหลุดแต่ แต้มเนี่ยค่อนข้างดีนะครับ แต้มค่อนข้างดีกับเลขดับดับขาดเนี่ยก็ ดับอยู่บ้างไม่อยู่บ้างนะครับแต่แต้มเนี่ยแอดว่าโอเคเลยนะครับนะ สูตรนี้นะครับ เผื่อหลายท่าน เอาไปต่อยอดนะครับแอดไม่ได้ หวงสูตรอะไรนะครับเพียงแต่ว่าสูตรมันเยอะก็เลยนำลงให้มั่งนำมาลงบ้างไม่ลงบ้างนะครับ ก็ถ้า เอาไปทำแล้วนะครับท่านไป ต่อยอดแล้วทำให้ FC ถูกทุกงวดยิ่งดีครับนะก็ถือว่า เป็นการ เรียกว่าอะไรครับ ต่อยอดนะครับทำให้คนร่ำรวยมันก็ดีอยู่แล้วนะครับนะก็ทุกท่านมีความสุขก็โชคดีนะครับ สำหรับวันนี้ครับมาดูกันเลยนะครับของเรา จับคู่นะครับรอบนี้เอาแค่9ตัวพอนะครับนะไอ้คู่เด่นเนี่ยอย่างที่แอดนำเรียนว่าเอกสารมันลืมนะครับก็ไม่เป็นไรครับมันก็เข้าบ้างไม่เข้าบ้างอยู่แล้วนะครับ ก็ เอาตามนี้เลยครับเข้าก็เข้าไม่เข้าก็จะได้ไม่เสียตังค์เยอะนะครับนะจับคู่เด่นนะครับ207กับ791นะครับ จับคู่ได้เป็น27 29 21 70 07 09 01นะครับ77 79แล้วก็71นะครับ เลขดับเราเมื่อกี้นะครับนะ ไปที่5 5กับ6นะครับเลขดับของเราไม่มีเลยนะครับ5กับ6แต้มดับนะครับไปที่แต้ม2 4 7นะครับ แต้ม7นะครับ07นะครับ แต้ม4ก็คือ77นะครับเป็น4ที่เหลือก็ ไม่อยู่ในแต้มดับนะครับ ก็ตัดแต้มมาเลยครับ เด่นวันนี้ที่9กับ0นะครับที่แอด ให้ดูนะครับว่า0กับ9มันชนกันเยอะนะครับ0 9ชนกันเยอะก็เลยจับมาเป็นเลขเด่นนะครับนะ มันน่าจะต้องมาตัวหนึ่งนะครับ ก็จับคู่ไปที่79 90ก็คือตัวนี้นะครับนะ แถบ9เนี่ยนะครับ79 90 72 71นะครับ14 73 03 94นะครับ ก็ไอตัวนี้คือมาจากสูตร เดิมเราเนี่ยครับแล้วก็จับคละกันมานะครับนะ ระหว่างสูตรนี้กับสูตรเก่าตัวนี้นะครับนะ ก็มาชนก็คือ มีทั้ง9ทั้ง0ทั้ง1นะครับ901นี่นะครับมาชนกับ2 3 4เนี่ยนะครับนะ ก็จะได้มาเป็นประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับผม71 71 72นี่นะครับ71 72นะครับ ก็ลองดูครับถ้าวันนี้เป็นวันจันทร์นะครับก็เป็น วันเปิด ครั้งแรกนะครับเลขก็ถ้าเข้านะครับก็เดินต่อนะครับถ้าไม่เข้าเราก็ปรับสูตรนะครับเนื่องจากว่าเป็น สัปดาห์แรกนะครับวันแรกของสัปดาห์นะครับตัวนี้ครับ ก็คิดว่าเราน่าจะโชคดีนะครับ ก็ตามนี้นะครับ สำหรับงวดวันที่17มิถุนายน2567นะครับก็ขอบคุณ FC นะครับที่ยังติดตามนะครับให้กำลังใจอย่างเหนียวแน่นนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขครับถูกหวยรวยทรัพย์ไปด้วยกันนะครับผมขอบคุณครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ